สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องปั่นไฟอินเวอร์เตอร์นะครับ ยี่ห้อโทโทตัวนี้นะครับจะเป็นระบบปั่นไฟที่เป็นระบบเก็บเสียงนะครับ สินค้าที่มีมากับเครื่องนะครับ จะมีใบคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวถอดหัวเทียน ตัวกรอกน้ำมันเครื่องนะครับ
เราจะเปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับไฟออกอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ไฟออกสูงสุดอยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ ไฟออกสูงสุด น้ำมันดีไอ้น้ำมันเบนซินนะครับ จะบรรจุได้ สี่จุดห้า ลิตรนะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องนะครับจะจุได้ สามร้อยห้าสิบ มิลนะครับ ใช้น้ำมันเครื่องเบอร์นี้นะครับ สิบ ดับเบิลยู สิบ ดับเบิลยู ขีดสามสิบ นะครับ น้ำหนักเครื่องรวมนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลนะครับ มีน้ำหนักเบา รุ่นเครื่องปั่นไฟนะครับ รุ่น ที พี ห้าสามศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ยี่ห้อโทโทเนี่ยอันนี้ต่อไปมาดูหน้าตู้นะครับ ตัวนี้นะจะเป็นสวิตช์เปิดๆนะครับ โชค เดินเครื่องแล้วก็ปิดนะครับ โค้ต่อไฟ ดี ซี นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเพิ่มตัวช่องใส่ ยู เอส บี มานะครับ เสียบไฟ ยู เอส บี ได้ ระบบ Eco นะครับ ช่องไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ด้านบนตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องใส่น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ ตอนใช้งานเราให้เปิดไปที่ on นะครับ ตัวนี้ ตอนเลิกใช้เราก็ปรับมาที่ off ปิดนะครับ ด้านข้างเครื่อง ตัวนี้เป็นชุดดึงสตาร์ทนะครับ จะเป็นแบบกระตุกเชือก ด้านบนตรงนี้นะครับ จะเป็นชุดไอตัวหัวเทียนนะครับ จะอยู่ในนี้ อ่า เดี๋ยวเราเปิดด้านในให้ดูนะครับ ด้านในเครื่อง ตรงนี้ต้องถอดน็อตตรงนี้ก่อนสองตัวนะครับ ต้องถอดน็อตก่อนตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นช่องใส่น้ำมันเครื่องนะครับ ต้องใส่น้ำมันเครื่องก่อนการใช้งานทุกครั้งนะครับ เพราะเครื่องใหม่ทุกเครื่องยังไม่มีน้ำมันเครื่องไปนะครับ โอเค มาปิด เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของเครื่องกันนะครับเอาโชคก่อนนะครับ แล้วก็กระตุก นะครับเครื่องติดแล้วนะครับ ก็จะโชว์ไฟสีเขียวตรงนี้นะครับ เครื่องติดทำงานปกตินะครับ ตัวนี้คือใช้ไฟเกิน ตัวนี้คือน้ำมันเครื่อง อ่าไม่เพียงพอนะครับ นี่ครับเสียงเงียบมากอ่าเดี๋ยวเรากดโหมด Eco ให้หน่อย อันนี้เป็นโหมด Eco นะครับอ่าเดี๋ยวเราปรับเป็นโหมดธรรมดาฟังเสียง เครื่องก็จะทำงานเสียงดังขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราปรับเป็นโหมด Eco นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊ก ยู เอส บี ดู นี่ครับ ก็จะขึ้น เราก็ชาร์จแบตได้ โอเค ดึงปลั๊กออกเลย เดี๋ยวเรามาลองตัดสว่านนะครับ เสียงเงียบมากเลยนะครับตัวนี้ อ่าโอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ